สวัสดีครับผมแซมมีรถหายากเข้ามาแนะนำนะครับ เข้ามาคันนี้คันเดียวนะครับ เป็นตัว รีโว่ตัว Smart Cab นะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดสี่ แต่ว่าเป็นตัว G นะครับ คันนี้เป็นตัว G ย้ำอีกครั้งนะครับ ปกติจะมีเป็นตัว E นะครับ แต่คันนี้เป็นตัว G เลยนะครับ นี่ ตัว G เนี่ยจะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นี่ตัว G เข้ามาเพียงหนึ่งคันเท่านั้นครับ คือคันนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ยคันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นรถหมดสัญญาของธกสนะครับ นี่มาดูรอบคันก่อนนะครับ ตัว G เนี่ยเนี่ยครับ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบแคปเปิดได้นะครับ มาตรวจสอบยางกันก่อนดีกว่านะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ นี่นะ ภายในตัว G เนี่ยหน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ นี่เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวแซมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยนะ นี่ นี่นะครับ นี่หน้าจอของตัว G จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว แอร์ เนี่ยจะเป็นแบบ แอร์ ออโต้ นะครับ ถ้าเป็นตัว G เรากดตรงนี้ได้เลย ออโต้ นะครับ แต่ว่าในส่วนของวิทยุก็เหมือนตัว E นะครับ ปกติใส่ ซี ดี ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี อยู่ด้านนี้ นี่นะครับ ใส่ เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เข้ามาหนึ่งคันถ้วนนะครับ คันนี้ครับ คันเดียวเท่านั้นนะครับ แซมเปิดจำหน่ายราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หน้าตัว G จะเป็นนี่ได้ไฟตัดหมอกนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาหาแซมได้นะครับ แซมอยู่บางพลีสมุทรปราการสี่แยกคลองขุดนะครับ สวยๆเลยตัว G นะครับ หนึ่งคันเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เงินสดก็ราคานี้เลยนะครับ ไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับผม ส่วนถ้าอยากจัดไฟแนนซ์เนี่ย ตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับ แต่ว่าจะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า กันยายนนี้แล้วนะครับ หลังจาก สิบห้า กันยายนเนี่ยจะมีการปรับดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับ จากทางแบงก์ชาตินะครับผม รีบเลยนะครับ ใครอยากได้ดอกเบี้ยดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับ ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับผม เน้นย้ำเบอร์อีกครั้งครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม แซมอยู่สี่แยกคลองขุดนะครับ ยูเนียนวิกซีบางพลี ยังไม่พอแซมแถมรับประกันเครื่องกับเกียร์ให้นะครับหนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรให้ด้วยนะครับผม โอเคฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ